สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุคู่สุคนนะครับเด้อ มาเด้อครับพี่น้อง ตำบักหุ่งครับพี่น้อง ตำบักหุ่งต้มไข่ลวกเส้นมาม่าครับพี่น้อง ได้กะแป้งมาครับพี่น้อง กินสดๆเลยนี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ยังไต่อยู่เลยครับพี่น้อง ไต่เลย ไต่เลยนี่ ไต่ เอาลงเลยนะครับพี่น้อง นี่ สุดเด็ดครับพี่น้อง ไต่ยัวๆในถาดครับ มาครับพี่น้อง คำแรกแหกหมานครับ กับแป้งไข่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ไข่ไข่ครับ อย่าฟ้าวไต่หนีติล่ะ หนีไปไส หนีไปไสอะ ครับพี่น้อง เบิ่งไข่ แกะกินไข่ก่อนครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ไข่ครับพี่น้อง แกะนี่ออกครับพี่น้อง มันแข็งกินยาก กรอบครับพี่น้อง ตัวผู้ครับ บ่กินครับพี่น้อง ตัวผู้ กินแต่ตัวแม่ จะมีไข่ครับพี่น้อง ระวังแต่มันหนีบครับพี่น้อง มันยังไต่อยู่ เออ นั่น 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 บ่ได้เรื่องเลยเนี่ย นี่บ่ได้เรื่องเลย บ่ได้เรื่องเลย ตัวนี้บ่ไข่ครับพี่น้อง บ่ไข่เฮาก็บ่กินนะครับ แกะกินเนื้อครับพี่น้อง อย่าเพิ่งไปติล่ะ อย่าเพิ่งลักหนีติล่ะ จะอยู่แม่น้ำโขงครับพี่น้อง มันๆ นะครับพี่น้อง เอาไปตำป่นก็แซ่บครับ เปิดเบิ่งไข่ นี่ไข่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ ไข่ โคตรมัน โคตรแซ่บ อย่าเพิ่งไต่หนี จะหนีไปไหน จะหนีไปไหนรอด ครับพี่น้อง ตัวนี้น้อยนะครับพี่น้อง จะยำง่ายครับพี่น้อง ตัวน้อยตัวใหญ่มันแยะครับ ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บครับพี่น้อง นี่คือไต่ดิ้นๆ นี่ กินคืออันปลาหมึกก็สิแซ่บว่าจ้าครับพี่น้อง กับแป้งช็อตครับพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ด ใส่แก้วยกซดแซ่บคือกันว่าจ้าครับพี่น้อง ลองเบิ่งนะครับ ตายไปแล้วครับพี่น้อง สงสัยมันแสบ แช่น้ำไว้แล้วยังมีขี้ตมอยู่ครับพี่น้อง ตมเข้าในขาในเล็บมันครับพี่น้อง ต้องดึงออกดีๆ นะครับ บ่ซั้นมันก็จะแหยะครับพี่น้อง แหยะดินครับพี่น้อง การกินต้องระวังนะครับ ระวังง่ามหนีบปากได้ครับพี่น้อง ตัวนี้กะแทงคอได้ครับพี่น้อง ครับไข่ ไผบ่เคยกินต้องหักขา เอาขาออกก่อนก็ได้ครับพี่น้อง เอาง่ามมันออก กันไว้นะครับพี่น้อง แซ่บๆ ครับพี่น้อง ไปแล้วครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเข้ามาเลยนะครับพี่น้อง สิแล่นหนีนะครับพี่น้องตัวหนึ่ง ไปแล้วครับ สวัสดีครับ แซ่บๆ ครับ